เกษตรกรผู้ที่เขาเลี้ยงกุ้งก็ต้องปรับตัวกันนะครับ ทั้งเรื่องของการจับปลาหมอคางดำออกจากบ่อให้หมด
อืม อืม
นะครับ ปล่อยน้ำออกจากบ่อนะครับ เอาไปทิ้งเอาไว้ให้ดินมันแห้งนะครับ ต้องแห้งสักประมาณ 1 เดือนนะครับเพื่อที่จะเอากุ้งเนี่ยลงไปเลี้ยงใหม่ได้เอาปลาหมอคางดำออกไปปล่อยน้ำไปแล้วก็ให้มันแห้งรออีก
ค่ะ อืม
1 เดือน แต่เขาพบว่าปลาหมอคางดำมันก็ยังเข้าไปกินลูกกุ้งอยู่ดีนะ
แล้วก็กลายเป็นภาพที่เราเห็นที่เขาเนี่ยลากอวนขึ้นมาแล้วสุดท้ายมีแต่ปลาหมอคางดำหลายคนบอกว่าก็เอาไปขายก็ได้เงินนี่ไม่เห็นเป็นไรเลยจริงๆเราไปคุยกับพี่ตุ้ม1ตะกร้าที่เขาหิ้วมาเนี่ยคือปลาหมอคางดำเนี่ยค่ะขายได้200
อืม อา
บาทนะคะคุณผู้ชมแต่ถ้าเป็นกุ้งได้เท่าไหร่คุณ
โอ๊ยเขาขายได้เป็นหมื่นอะ จากหลักหมื่นมาถึงหลักร้อย200บาทก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
คือแบบนี้ก็เลยอยู่ไม่ได้มันต่างกันเยอะมากจริงๆค่ะคุณผู้ชมและที่สำคัญพี่ตุ้มฝากคำถามไว้เมื่อกี้นะคะที่บอกว่าตากดินเป็นเดือนให้แห้งไปแล้วแต่พอน้ำเข้ามามันมีโอกาสหรือเปล่าที่เจ้าปลาหมอคางดำเนี่ยเขาเอาไข่ไปฟักอยู่ในโคลนหรือว่าในดินเนี่ยแล้วสุดท้ายมันออกมามีชีวิตอยู่แล้วก็มาอยู่ในบ่อกุ้งอีกเหมือนเดิมได้ดิฉันก็เลยไปสอบถามนะคะจากนักวิจัยด้านเทคโนโลยีชีวภาพทางทะเลเขามองว่าโอกาสที่ไข่จะไปฟักตัวอยู่ในดินโคลนเนี่ยมันเป็นไปได้ยากแต่มันยังไม่มีข้อมูลยืนยันทางวิทยาศาสตร์จึงอยากให้กรมประมงเนี่ยไปศึกษาไปวิจัยเชิงลึกเพื่อให้เราได้รู้เรื่องของปลาหมอคางดำในข้อเท็จจริงค่ะและถ้าเกิดพาไปดูเรื่องของบ่อกุ้งเนี่ยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีการปล่อยน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติเข้ามาในบ่อถึงแม้ว่าพี่ตุ้มบอกว่าเขามีการวางอวนตะข่ายเพื่อเป็นการกรองน้ำแล้วแต่ก็ต้องยอมรับว่ามีโอกาสที่ไข่ปลาแล้วก็ลูกปลาตัวเล็กๆเนี่ยมันจะติดแล้วก็รอดเข้ามานักวิจัยด้านเทคโนโลยีชีวภาพและทางทะเลเขามองนะคะว่ามันน่าจะเป็นสาเหตุจากปลาที่หลุดมาในบ่อกุ้งพร้อมกับน้ำเนี่ยแหละค่ะแต่คำถามว่าปลาจะอยู่ในดินโคลนได้เป็นเดือนได้จริงหรือเปล่า
อืม ครับ อืม
ทางนักวิจัยบอกว่ามีโอกาสน้อยนะคะคุณผู้ชมที่จะเป็นไปได้แต่ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้เพราะตอนนี้เรายังไม่มีข้อมูลเรื่องของปลาหมอคางดำมากนักจึงฝากไปให้กรมประมงต้องทำการวิจัยเพราะตอนนี้หน่วยงานอื่นเนี่ยยังวิจัยไม่ได้เพราะว่ายังเป็นสัตว์ที่ผิดกฎหมายอยู่ถ้ากรมประมงวิจัยได้เราก็จะแก้ไขปัญหาเขาได้ด้วยค่ะ
แต่คิดว่าโอกาสที่จะเป็นไข่ปลาฝังอยู่ในพื้นแล้วโตขึ้นมาใหม่เนี่ยผมยังไม่คิดว่ามันเป็นไปได้นะแต่ว่ายังไม่ทราบจริงนะฮะอันนี้ยังไม่เคยมีคนศึกษาแต่โดยทั่วไปปลามันอมไข่เนี่ยมันก็จะดูแลลูกปลาอยู่ในปากมัน อันนี้อาจจะเป็นตั้งประเด็นเพื่อให้กรมประมงทำการศึกษาคืองี้ปลาคางดำเป็นปลาต้องห้ามอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยหน่วยงานอื่นไม่สามารถทำได้นะฮะ กรมประมง อาจจะทำได้แต่ว่าหน่วยงานอื่นไม่สามารถทำได้ที่จะเอามาศึกษาเนี่ยนะฮะเราเลี้ยงไม่ได้เพราะผมคือตอนนี้ผมยังไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าเราก็ในเชิงวิทยาศาสตร์เราก็ไม่สามารถจะฟันธงเนาะ
<laughs> แน่นอนตอนนี้มีคนเสนอมาหลายวิธีในการแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำนะคะ ทางคุณสรวิทย์บอกว่าตอนนี้เนี่ยมันมีหลายข้อเสนอแนะรวมถึงคุณผู้ชมที่ติดตามผ่านไลฟ์บอกว่าช็อตไฟฟ้าสิเขาจะได้ตายไปหมดเลยแล้วก็จับมาทีเดียว
อืม ครับ
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ผลมากน้อยขนาดไหนแต่มีข้อมูลที่เขาไปพูดคุยกันในคณะอนุกรรมาธิการในสภาที่เขาไปพบว่าถ้าปลาหมอคางดำอยู่ในน้ำเย็นหรืออากาศเย็นเขาจะโตช้าลง
อืม
เขาก็เลยวางแผนว่าถ้าข้อมูลนี้เป็นความจริงเดี๋ยวเข้าสู่หน้าหนาวช่วงฤดูหนาวเราจะรีบจับปลาหมอคางดำเพื่อให้จับได้มากที่สุดแล้วก็มีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาได้กลายเป็นบทเรียนสำหรับสัตว์อื่นๆที่เข้ามาในประเทศไทยในอนาคตอีกด้วยค่ะ
ครับและนอกจากการวิจัยศึกษาที่จะต้องทำควบคู่ไปกับการจับปลาหมอนะครับเพื่อที่จะกำจัดมันออกไปนะครับอีกแนวทางหนึ่งก็คือการจับมาเพื่อที่จะเอามากินเอามาบริโภคกันแหละครับผมมีโอกาสได้ไปชิมเหมือนกันนะครับปลาหมอคางดำนะครับแล้วก็ปลานิลนะครับเนี่ยครับ ระหว่างที่ไปลงพื้นที่เอาขึ้นมาสดๆจากบ่อเลยครับพอเขาเอาปลาขึ้นจากบ่อเนี่ยมันจะมีทั้งปลาหมอคางดำนะครับแล้วก็มีปลานิลเนี่ยติดมาด้วยทางเกษตรกรเขาก็เลยเอามาให้ชิมกันทั้งสองอย่างเพื่อที่จะดูรสชาติของมันครับเนี่ยฮะเอามาปิ้งนะครับเอามาย่างอันนี้เอามาย่างก่อน
ค่ะ อืม ตัวซ้ายเป็นปลานิล
ปลานิลเนี่ยจะตัวใหญ่กว่านะครับส่วนปลาหมอสีปลาหมอคางดำเนี่ยจะตัวเล็กกว่า
ตัวขวาคือ ค่ะ
เนื้อเอาตอนย่างก่อนนะครับ
ค่ะ
เนื้อที่ตอนย่างเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าปลานิลเนี่ยเนื้อเขาจะมีความฉ่ำกว่า
ค่ะ
แล้วก็มันจะนุ่มมันจะนิ่มแล้วก็มันจะหวานกว่าแต่สำหรับปลาหมอคางดำครับกินถามว่ากินได้ไหมกินได้แหละ
อืม
นะครับแล้วก็เนื้อมันรสชาติออก จืดๆนะครับถ้าเทียบกับปลานิลมันจะจืดกว่า
อืม
และมันจะกระด้างกว่านะครับก็ทานได้นะครับทานร้อนๆอีกอย่างหนึ่งอีกเมนูหนึ่งที่เอามาคือตอนย่างกับตอนทอด2 อย่าง2เมนูนะครับย่างกับทอดเนี่ยคือเพนๆเลยเอามาไม่ได้ผสมอะไรเลยนะครับเอามาแล้วก็เอามาย่างแล้วก็เอามาทอด
ค่ะ ค่ะ เออ
เรื่องของการทอดเนี่ยถือว่าดี
อืม
ผมว่าดีกว่าย่าง
คือดิฉันเนี่ยได้ชิมตอนย่าง
อ่า
ดิฉันได้ชิมตอนย่างก็รู้ว่าค่อนข้างแห้งแล้วก็กระด้างไม่มีรสชาติแต่ตอนทอดเนี่ยดิฉันทานไม่ทันคุณอนุชาทาน
อ่า เออ กับ <laughs> ตอน
แล้วก็ได้ทานตรงไข่เขาด้วย
ไข่เนี่ยมันเหมือนไข่ปลาอื่นๆนี่แหละนะครับแต่ว่าลูกมันใหญ่ไข่มันจะใหญ่แล้วก็เม็ดใหญ่แล้วก็มันรสชาติดีนะครับแล้วถ้าทอดเนี่ยกินใหม่ๆเนี่ยคืออร่อยมากกรอบๆนะครับแต่เขาบอกว่าต้องกินใหม่ๆนะแต่ถ้าทอดแล้วทิ้งเอาไว้นานเนี่ยมันจะแข็ง
ค่ะ เม็ดเขาใหญ่เม็ดไข่ อืม ค่ะ อืม
แล้วมันก็จะเหนียวกินไม่อร่อยด้วยนะครับแต่ไม่ใช่แค่เมนูย่างแล้วก็เมนูทอดเท่านั้นนะครับอันนี้คือเอามาโดยที่ไม่ได้ปรุงแต่งไม่ได้ปรุงรสอะไรเลยแต่ยังมีอีกหลายๆเมนู
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาสามารถที่จะเอาปลาหมอคางดำเนี่ยเอาไปทำได้
อืม
นะครับเมื่อวานนี้ท่านชัชชาติเนี่ยฮะ ผู้ว่ากทมนะครับไปที่บางขุนเทียน
ค่ะ
นะครับไปดูเรื่องของการยกระดับปลาหมอคางดำนะครับเอามาทำเป็นเมนูอาหารพิเศษ แบบไฟน์ไดนิ่งนะครับให้มันดูน่ากินขึ้น
ยกระดับให้ดูมีราคามากขึ้นทำหลายเมนูเลยค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็น
เชฟที่ไปปรุงก็คือเชฟชุมพลแจ้งไพรนะครับก็มีรางวัลมิชลินสตาร์นะครับไปลงมือปรุงเมนูปลาหมอคางดำทอดซอสผัดพริกขิงอันเนี้ยครับ
ค่ะ อืม
ปลาหมอคางดำผัดพริกขิงนะครับก็น่ากินอยู่นะครับแต่เราสองคนอาจจะยังไม่ได้มีโอกาสได้ชิมแต่ว่าคนที่เขาชิมบอกว่าโอเครสชาติดีนะครับเชฟบอกว่าเนื้อมันคล้ายๆปลานิลนี่แหละแต่ว่าน่าจะมีความกระด้างมากกว่าอันนี้ตรงกันเราไปชิมก็รู้สึกว่ามันกระด้างแล้วก็มันอาจจะแข็งกว่าปลานิลนะครับ
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็อาจจะเหมาะสำหรับส่งเสริมทำธุรกิจปลาร้าที่ไทยเนี่ยมีเงินหมุนเวียนธุรกิจนี้มากกว่าหมื่นล้านบาทครับ
ปลานิลของเราดีๆนี่เอง แต่เขาเป็นปลานิลที่ต้องมีเนื้อกระด้างหน่อย เพราะว่าเขาเป็นปลานักสู้ปลานักล่า ไม่อยากให้เรียกว่าปลาเอเลี่ยน เพราะว่าในประเภทสายพันธุ์ปลาเนี่ยอย่างปลาช่อนก็เป็นปลานักล่าปลากระพงก็เป็นปลานักล่านะครับ เพราะนั้น เขามีความต้านทานสูงแล้วรับรองว่าโปรตีนสูง อันนี้ได้ทานเองนะครับ แล้วผมคิดว่าด้วยภูมิปัญญาของคนไทยอยู่แล้ว ในการทำอาหารหลายร้อยหลายพันชนิด โดยเฉพาะ อยากจะบอกว่านอกจากตัวใหญ่ไปทำอาหารแล้วตัวเล็กเนี่ยเรายังทำปลาร้าเพราะว่าอุตสาหกรรมปลาร้าของประเทศไทยนั้นเนี่ยมีมูลค่าหลายหมื่นล้านบาท
ทางผู้ว่ากทมบอกว่าไม่อยากจะให้เรียกว่าเป็น alien species เหมือนกันเพราะว่ากลัวว่าคนเนี่ยจะไม่จับมากินซึ่งจริงๆแล้วสามารถที่จะทำอาหารได้หลากหลายเมนูนะครับส่วนเกษตรกรในกทมนะครับมีการลงทะเบียนทุกสำนักงานเขตแล้วประมาณ900คนนะครับเดี๋ยวจะส่งไปที่กรมประมงเพื่อที่จะเบิกเงินเยียวยาจากการที่ถูกปลาหมอคางดำเนี่ยไปลุกรานในพื้นที่บ่อกุ้งบ่อปลาของประชาชนเราเห็นภาพของเมนูอาหารที่ทำจากปลาหมอคางดำหลายๆเมนูนะครับแต่ย้ำว่านี่เป็นเบื้องต้นนะครับเป็นเพียงมาตรการชั่วคราวที่จะมาใช้กำจัดเจ้าปลาหมอคางดำนะ
อืม ค่ะ อืม
คือจับมันมาทำลายด้วยการกินซะนะครับแล้วก็เกิดประโยชน์หน่อยนะครับ
ค่ะ อืม
แต่มันเป็น alien species นะครับคืออย่าไปเลี้ยงเพื่อที่จะเอามากินเอามาบริโภคนะครับแต่ถ้ามันอยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาติอยู่แล้วอยู่ในบ่อเลี้ยงกุ้งบ่อเลี้ยงปลาของเราอยู่แล้วกำจัดมันได้เอาขึ้นมากินได้แต่อย่าไปเอามันไปเลี้ยง
ค่ะ อืม
เดี๋ยวมันจะขยายพันธุ์ต่อได้
เราไม่อยากส่งเสริมให้มีจำนวนเพิ่มขึ้นตอนนี้สิ่งที่ทำจุดมุ่งหมายคือทำให้เขาลดลงแล้วเมื่อเช้าดิฉันเข้าไปดูในเว็บไซต์ ThaiPBS เขาบอกว่ามีหนึ่งสิ่งที่เป็นตัวปราบปลาหมอคางดำคืออะไรรู้ไหมคุณน่าจะเอาไปใช้ได้ น้ำจิ้มซีฟู้ด เพราะเวลาทอดถ้าเกิดเขาไม่มีรสชาติเขากระด้างคุณใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดที่อร่อยทานกับอะไรก็อร่อย
อา อา อ๋อ
ลองกันได้คุณผู้ชมเผื่อตอนนี้เป็นไอเดียเมนูนะคะเราอาจจะไม่ต้องทำอะไรที่
เออ
advance เหมือนกับเชฟชุมพล
อา
เราทำเองทอดเองย่างเองเนี่ยแหละแล้วทำน้ำจิ้มซีฟู้ดพริกน้ำปลาแบบบ้านเราเนี่ยแหละ
ครับ อืม
แล้วก็ทานได้เลยแต่ทีนี้ยังมีคำถามว่าเอาแล้วตกลงปลาหมอคางดำเนี่ยเราจะได้ข้อยุติไหมว่ามาจากไหนแล้วระบาดยังไงตอนนี้ค่ะทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะมีหนังสือออกมาเป็นหนังสือด่วนที่สุดลงนามโดยนายประยูรอินสกุลปลัดกระทรวงส่งถึงอธิบดีกรมประมงค่ะขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการแพร่ระบาดปลาหมอคางดำโดยให้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะว่าที่ผ่านมามายังไงสาเหตุทำให้เกิดการระบาดรุนแรงครั้งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงแล้วรายงานผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อนำเรียนต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ทราบภายใน7วันค่ะแล้วยังมีรายงานด้วยนะคะว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรก็จะลงพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะไปพบกับตัวแทนกลุ่มประมง
อา
16 จังหวัดอ่าวไทยในวันที่ 22 กรกฎาคมนี้นะคะโดยจะมีผู้บริหารข้าราชการทั้งของการยางแห่งประเทศไทยกรมพัฒนาที่ดินกรมวิชาการเกษตรร่วมลงพื้นที่ไปด้วยค่ะ ส่วนการยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยท.ตอนนี้เขาเตรียมงบประมาณ 50 ล้านบาทค่ะคุณผู้ชมเตรียมรับซื้อปลาหมอคางดำกิโลกรัมละ 15 บาทเขาจะเอาเจ้าปลาหมอคางดำเนี่ยไปทำปุ๋ยหมักทำน้ำหมักชีวภาพงบประมาณ 50 ล้านบาทคาดว่าจะซื้อได้ 2 ล้านกิโลกรัมนำไปผลิตได้ประมาณ 2 ล้านลิตรนำไปวางขายตามหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงคือถ้าไปซื้อตามท้องตลาดเนี่ยน้ำหมักชีวภาพปุ๋ยชีวภาพราคาจะอยู่ที่ 200 บาทแต่ถ้าเขาเอาปลาหมอคางดำไปทำราคาจะอยู่ที่ลิตรละ 100 บาทค่ะ